สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคมว่างงานตกงานทำไงดีนะ ที่นี่มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ข่าวดีนะคะ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานยืนยัน ผู้ประกันตนมสามเก้าคนไหนก็ตามนะคะที่ติดเชื้อโควิด และต้องกักตัวก็ได้รับเงินชดเชยค่ะ วันละ แปดสิบ บาท ส่วนผู้ใดที่เป็นมาตรามสี่สิบนะคะ ก็มีให้เลือก สาม ทางเลือกค่ะ โดยผู้ประกันตนมสามเก้านะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยคิดจากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตราสามเก้า วงเล็บประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ จ่ายครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน